นะครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะผม ก็มาพบกับผมนะช่อง YouTube นะคิงผักกางมุ้งนะ ก็สวัสดีไปยังแฟนเพจด้วยนะ แฟนเพจ Facebook รู้ได้รู้จักยาวครับ ทีห้าศูนย์เอบายคิงผักกางมุ้งนะ แต่คลิปนี้ก็พารับชมครับ ไอ้หนุ่มซามูไรครับลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นครับ เนี่ย KOMATSU PC ร้อยสามสิบครับ รุ่นสิบ อืม รถใหม่ครับรถใหม่ ออกมานี่ได้ร้อยแปดสิบชั่วโมงครับ ร้อยแปดสิบชั่วโมง จัดสดมาเลยครับคันนี้ แกะสดๆมาเลยพี่น้อง นี่ครับ แต่คันนี้นี่ถ้าสังเกตดีๆนี่ จะไม่เหมือนเพื่อนนะครับดูครับดูตรงที่กระบอกอาร์มครับ กระบอกอาร์มนี่ กระบอกจะอยู่ด้านล่างนะส่วนพวกเกณฑ์นะเกณฑ์จะอยู่ด้านบนนะครับนี่ครับ ดูที่กระบอกอาร์มครับ นี่ครับต่างจากรุ่นอื่นนะพี่น้อง ต่างจากรุ่นอื่นเพราะว่าปกตินี่ กระบอกจะอยู่ด้านบนครับแล้วก็พวกเกณฑ์นะหรือว่าซีนนี่จะอยู่ด้านล่างครับ แต่รุ่นนี้นี่สลับกันนะครับ นี่ครับถือว่าแปลกครับพี่น้องไม่เคยเจอครับเรา แล้วก็เป็นรถรุ่นใหม่ด้วยนะครับ เป็นรถรุ่นใหม่ด้วย นี่ครับ KOMATSU ครับ PC ร้อยสามสิบ ใช้เครื่องยนต์ของ KOMATSU นะครับ เอส เอ ครับ ซี ดี เก้าห้า แอล อี กีห้าครับ เป็นเครื่องยนต์เอ่อสี่สูบครับ สี่สูบ ตัวโบก็มันเร็วครับ เก้าสิบสามจุดห้าแรงม้า ที่ สองพันสองร้อย รอบต่อนาทีครับ นี่ครับ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ รุ่นนี้ระบายความร้อนด้วยน้ำ เอ่อ ปั๊มไฮดรอลิกก็ใช้เป็นของโคมัสสึนะครับ นี่ครับ ช่วงล่างก็ล้อเลอร์เจ็ดลูกครับ ล้อเลอร์เจ็ดลูก แคเรียในหนึ่งลูกครับไบเทค เจ็ดสิบเซนครับ กาดโซ่หนึ่งตัว เนี่ยครับส่วนบงเอียงก็ก็ ศูนย์จุดหก ครับ ศูนย์จุดหก ลูกบาศก์เมตร อ่า ห้าพันครับ มีกล้องหลังนะรุ่นนี้ มีกล้องหลัง สี่โหมดการทำงานครับ สำหรับรถขุดใกล้โคมัสสุครับ นี่ คอนโทรลโดยกำนันโปเกมอนครับเนี่ย อ่า ขุดร่องครับขุดร่อง อืม กำนันโปเกมอน แม่ดูครับ อืม แต่ดูครับสังเกตที่กระบอกนะครับ กระบอกนี่ไม่เหมือนชาวบ้านครับ นี่รีดครับรีดรีด เนี่ยครับฉีดน้ำมันเก้าแกนนะครับ ฉีดน้ำมันเก้าแกนเอ่อไฮดรอลิกเลยครับ เนี่ยขุดร่องขุดร่อง อืม ฉีดน้ำมันเข้าแกนพี่น้องเพราะว่ารุ่นนี้นี่ เป็นรถรุ่นใหม่ด้วยนะครับ อ่าเรายังไม่เคยเห็นครับ ระบบฉีดน้ำมันเข้าแกนนี่ปกตินี่ระบบน้ำมันนี่จะฉีดเข้ากระบอกไฮดรอลิกนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้นี่กระบอกอยู่ด้านล่างครับ ส่วนพวกแกนก็อยู่ด้านบนครับ ขุดโดยไม่ใส่ปีกนะครับ ขุดแบบไม่ติดปีก อี แต่รุ่นนี้พิเศษตรงที่กระบอกอาร์มครับ ไม่เคยตายที่เราแล้วก็รถคันนี้นี่ถือว่ายังเป็นรถใหม่นะครับ ยังไม่ถึงสองร้อยชั่วโมง อืม นี่ครับเผาไปด้วยขุดไปด้วย กำนันโปเกมอนครับเป็นคนคอนโทรลมันปีกุ้งปีกุ้ง นี่ก็มุมที่สองแล้วครับนั่นครับมุมแรก มุมแรกอยู่ฝั่งนู้นนะพี่น้อง นี่ครับ สามเหลี่ยมมุมที่สอง อี นี่ครับฝีมือ กำนันโปเกมอนครับ แม่ถือว่า จัดว่าเด็ดมากครับ ปกตินี่จะกับซูมิโตโม่นะครับ จะกับซูมิโตโม่ ร้อยสามสิบรุ่นหกนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็มากับกันนี้ครับ โอ้ เจอหินไม่น้องเจอหิน นี่ถ้าขุดลงไปลึกกว่านี้นี่น่าจะเป็นดานนะครับดินแบบนี้ น่าจะเจอดาน ของไม่ครับอะไรก็ดีไปหมด นี่ครับต่อสรุป อืม โอ้ เจอหินแล้วกับนั่นโปเกมอน เนี่ยความลึกขุดที่หนึ่งเมตรนะ นี่ครับไหนครับก็โอเคครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ